อือฮะ
เดินทางมาตั้งไกลเลยเนาะ
อ่าฮะ จะมาหาจีวรโดยเฉพาะเลย
สาธุสาธุ
มาหาจีวรโดยเฉพาะเลย
รักจังเลย
ที่บ้านก็มีแมวครับ
โอ
รัก้จังเลย
สาธุ
อ่าฮะ
ครับจีวอน
จากกรุงเทพเลยอยู่เขตไหนโยม
ที่บ้านก็เลี้ยงแมว อยู่มีนบุรีครับ
มีนบุรีสาธุ
ว่าไงลูก
มีบุญเนาะ
จีวรบุญเก่าเยอะติดตัวมาเยอะ ติดตัวมาเยอะ โอ้เคยรู้จักกันหรือเปล่า แต่ส่งนะเนี่ย
ส่งจีวร
อือหือ
จีวร
ไหนนะสิ
ครับ
เอาไปทำบุญเนาะทำบุญด้วยเอาถวายนมถวายน้ำเอาแล้วแต่ท่านจะแล้วแต่ศรัทธาเลยอ้าวไปไปไป
ที่น้ำนะที่น้ำถวายน้ำนะครับ แล้วแต่เลย
ซื้อน้ำถวายพระ
อ่าถวายพระ
ถวายวัดเก้าวัดเลยสาธุ
บุญกับเยอะนะครับ
บำรุงพุทธศาสนาเนาะ
ใช่